สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสดคนที่มีคู่ แล้วก็คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับชาวราศีสิงห์ประจำช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช 2566 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสถานการณ์ของชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ที่เป็นคนโสดนะครับจะเป็นยังไงนะ เรามาดูฝั่งของคนที่คุณคุยอยู่กันนะครับชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดนะครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับในเดือนนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นคนโสดสนิทนะครับ เดือนนี้คุณจะได้เจอกับคนชาวราศีธาตุน้ำนะครับกรกฎพิจิกมีนนะครับ ผมจะพูดราศีแค่ราศีที่เป็นราศีขึ้นต้นมานะครับเพื่อที่ไม่ ตีวงกว้างมากเกินไปนะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับที่เป็นคนโสดนะครับ สำหรับคนโสดแบบมีคนคุยเนี่ยเดือนนี้คุณจะเป็นคนที่ เหมือนกับว่าใส่ใจอยู่กับเรื่องของตัวเองมากกว่านะครับแล้วก็ตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าในช่วงต้นเดือนนี้ สัปดาห์แรกเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะให้เวลาในการเอาใจใส่ตัวเองนะครับแล้วก็ให้เวลาในการดูแลตัวเองมากนะครับสัปดาห์กลางเดือนนะครับแต่กลางเดือนประมาณสัปดาห์ที่2คุณถึงจะรู้สึกว่าคุณควรจะไปเอาใจใส่นะครับหรือว่าให้ความสนใจกับคนที่คุณคุยบ้างนะครับ เพราะว่าตัวคุณเองเดือนนี้คุณจะโฟกัสตัวคุณเองเป็นหลักในเรื่องของงานเงินผลประโยชน์ทั้งหลายนะครับแล้วก็พอไปสัปดาห์ที่3ปุ๊บสัปดาห์ที่3กับสัปดาห์ที่4ปลายเดือนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่ตัวคุณเองนะครับชาวราศีสิงห์นะครับคุณจะกลับไปขมักเขม้นในเรื่องงานอีกครั้งหนึ่งแต่ในขณะที่ความสัมพันธ์นะครับคุณก็จะยังติดต่อเขานะครับเป็นคอนแทคที่ค่อนข้างต่อเนื่องมากกว่าตอนช่วงต้นเดือนนะครับมีการสื่อสารกันมากขึ้นนะครับส่วนพอสัปดาห์ปลายเดือนมันจะกลายเป็นว่าตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่เฉยๆครับคุณอยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่เงียบๆคนเดียวมีอารมณ์นี้ขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับมันก็เลยจะเป็นผลกระทบที่ทำให้ตัวคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยในช่วงนะครับแรกของเดือนนี้นะครับในช่วงเดือนนี้ตัวเขาเองนะครับเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่า ค่อนข้างจะพึงพอใจในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่ได้คุยกับคุณนะครับในขณะที่ตัวคุณเองคุณคิดอยู่แล้วว่าคุณเป็นฝ่ายชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์ในการคุยนะครับ ตัวของคนที่คุยกับชาวราศีสิงห์เนี่ยพอมาในช่วงสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าพอช่วงที่คุณกลับไปสนใจตัวเองตัวเขาเองเขาก็พยายามที่จะเสิร์ฟความสนใจมาให้คุณนะครับพยายามจะทำแบบ take care คุณให้คุณเห็นนะครับซึ่งคุณก็เห็นแหละแต่คุณก็ยังเลือกนะครับที่จะ เหมือนกับว่าดูแลตัวเองก่อนนะครับใส่ใจตัวเองก่อนในเรื่องที่ตัวเองต้องทำต้องมีหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับทีนี้ พอมาเป็นช่วงกลางเดือนนะครับเข้าสัปดาห์ที่2เนี่ย ตัวของคนที่คุณคุยด้วยเขาจะเริ่มรู้สึกว้าวุ่นใจแล้วเขาจะเริ่มรู้สึกเครียดแล้วจนช่วงที่คุณเริ่มมาสนใจนั่นแหละนะครับเรียกว่าเขาเองเขาก็จะแบบเหมือนแบบประมาณนะเขาก็จะสับสนว่า ก่อนหน้านี้ทำไมไม่สนใจเขาทำไมตอนนี้มาสนใจเขานะครับแล้วพอสัปดาห์ที่3ที่คุณคอนแทคกับเขาบ่อยๆนะครับเขาจะรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีจังเลยเขามีความสุขมากนะครับเหมือนเป็นช่วงที่น่าจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับเขาแล้วนะครับแต่พอมาเป็นช่วงเวลาปลายเดือนที่คุณอยากเป็นตัวของตัวเองนะครับกลับกลายเป็นว่าเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าหรือเขาปรับตัวต้องปรับตัวยังไงไหมอะไรเงี้ยเขาปรับตัวไม่ทันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของคนที่โสดแบบมีคนคุยทีนี้โสดแบบโสดสนิทเลยนะครับคนคนนี้นะครับจะเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างจะมีความสุขด้วยตัวเองได้คนที่คุณได้คุยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของการที่แบบเหมือนเขาเป็นคนที่มีเรื่อง ราวสตอรี่ต่างๆที่บางทีคุณก็ไม่ได้รู้ชัดเจนนักนะครับในการที่เข้ามาคุยกับคุณหรือว่าเข้ามาทำความรู้จักกับคุณหรือว่าคุณไปทำความรู้จักกับเขาเพียงแต่ว่าถ้าคุณเข้าไปคุยกับเขาคนนี้คือถูกชะตาถูกโฉลกแล้วก็แบบเหมือนกับว่าอยากรู้จักด้วยแต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาคุยกับคุณคือเขาเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจแล้วก็คุณดูเป็นคนที่ มีพลังมี power ในตัวเองนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นคนที่เพิ่งได้รู้จักกันหรือว่าเป็นคนที่ โสดสนิทเลยเนี่ยคนที่คุณนึกถึงอยู่ตรงนี้หรือคนที่คุณ มีโอกาสจะได้รู้จักเนี่ย หลังจากที่มีการที่เหล่กันไปเหล่กันมาหรือว่าอาจจะส่องกันไปส่องกันมาแล้วนะครับตัวเขาเองเขาก็จะพยายามเหมือนแบบถ้าเป็นคนรู้จักกันทางออนไลน์ก็คือพยายามมากดไลค์กดหัวใจอะไรให้คุณเห็นนั่นแหละแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเขาดูลักษณะว่าเหมือนคุณจะไม่ค่อยใส่ใจเขาสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าคุณมีเรื่องมากมายหรือมีคนที่ต้องพูดคุยด้วยเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบรู้สึกนอยเริ่มรู้สึกว่าจะต้องทำใจนะครับแล้วก็พอมาเป็นช่วงที่ คุณเริ่มให้ความสนใจเขาแล้วนะครับช่วงสัปดาห์ที่2กับ3นะครับเริ่มให้ความสนใจเขาแล้วนะครับอาจจะมีบ้างที่คุณกลับไปกดไลค์กดหัวใจให้เขาหรือไปส่องดูเขาเขาก็จะรู้สึกแฮปปี้แต่ทีนี้พอช่วงที่คุณเงียบหายไปในช่วงสัปดาห์สุดท้ายเขาก็จะเริ่มไปไม่เป็นนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าแล้วชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดจะจัดการยังไงความสัมพันธ์นี้ครับ เอาดีๆเลยก็คือตัวคุณเองนะครับ คิดอยู่นะครับว่าไอ้เรื่องของคนที่คุยกับคุณอยู่ตรงนี้มันเป็นจริง ได้ยากที่ว่าบอกว่ามันเป็นจริงได้ยากเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้สนใจเขามากที่ควรครับแล้วก็คุณคิดว่า คุณยังสนุกกับการที่เป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วก็ยังไม่ได้อยากจะจริงจังกับใครในเวลานี้นะครับถึงแม้เขาจะคอยตามตื้อคุณก็ตามทีนี้เรามาดูฝั่งเขาบ้างครับเขาจะจัดการยังไง เขาเองเขาค่อนข้างมั่นใจนะครับในตัวเองแต่ว่า ดูแล้วเนี่ยเขาก็มีสถานการณ์เห็นไหมครับ5เหรียญขึ้นนะครับ เขาก็มีสถานการณ์นะครับที่เหมือนกับว่า มัน ดูแล้วไปต่อไม่ได้นะครับหรือว่ายังมองไม่เห็นทางข้างหน้านะครับเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเงียบไปนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับใช้คำว่าอาจจะเกิดขึ้นเพราะเป็นพลังงานโดยรวมผมไม่ทราบว่าผมไปจับโดนกับพลังงานของใครมาบ้างนะครับก็ถ้าเกิดว่าตรงกับพลังงานใครนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันเพื่อรับรู้เรื่องราวของตัวเองให้แน่ชัดนะครับก็ผมให้รายละเอียดในช่องคำบรรยายเรียบร้อยแล้วนะครับไปกดดูกันได้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่มีคู่ชาวราศีสิงห์ครับ สำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีสิงห์ครับในช่วง เดือนกันยายนนี้นะครับสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่คุณเป็นยังไงบ้างครับเรามาดูฝั่งของคุณกันก่อนนะ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่ สถานการณ์ฝั่งของคุณ เหมือนจะมีใครบางคนนะครับเหมือนจะมีใครบางคนที่ตัวคุณเองนะครับ แอบนึกถึงนะครับ กลับเข้ามานะครับแต่ทีเนี้ยเรามาดูฝั่งคู่ของคุณก่อน ว่าคู่ของคุณชาวราศีสิงห์นะครับสถานการณ์ฝั่งเขาจะเป็นยังไงในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์กับคู่ของชาวราศีสิงห์นะครับ ตัวคุณเองเนี่ยมันจะมีลักษณะของการที่ อาจจะมีนะครับในเรื่องของคนเก่าๆนะครับหรืออาจจะได้ไปเที่ยวกันนะครับในสถานที่เก่าๆซึ่งมันอ่านได้2รูปแบบ 2รูปแบบที่ว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวของข่าวคราวคนเก่าๆมาให้คุณรับรู้นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่ได้ ทำให้เขาเรียกว่ายังไงอะตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าเป็นกลับมาเป็นคนที่จะต้องแบบ ดูแลตัวเองนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวที่ ชาวราศีสิงห์เองเนี่ย อาจจะเก็บไว้นะครับเป็นเรื่องของคุณคนเดียวคือไม่ได้บอกให้ใครรู้ก็คือบางคนนะครับอาจจะมีคนเก่าๆในความสัมพันธ์ติดต่อมานะครับและตัวคุณเองนะครับเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะครับเก็บเรื่องนี้ไว้แค่แบบพอให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรต่อเพราะอะไรเพราะสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับพลังงานนี้อาจตรงกับตรงอาจตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะครับต้อง แจ้งไว้ก่อนตรงนี้นะแล้วก็ พลังงานของคุณในปัจจุบันนะครับถ้าอ่านได้อย่างในปัจจุบันก็คือ ตัวคุณเองนะครับกับคู่ของคุณนะครับมีลักษณะของการที่เหมือนกับว่าได้ไป ใช้เวลานะครับในสถานที่ที่คุ้นเคยด้วยกันอาจจะไปในสถานที่เก่าๆที่เคยไปเดทกันนะครับแล้วมันทำให้คุณทั้งสองคนนะเกิดความรู้สึกเหมือนกับความรักมันกลับมาสดชื่นอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวคุณเองกลับมาดูแลตัวเองให้ อยู่ในเขาเรียกว่าสภาวะที่ดู น่ารักนะครับหรือว่าดูดีนะครับตัวคู่ของคุณเองนะครับเขาก็รู้สึกดีในการที่เหมือนกับว่าได้พาคุณไปในที่ต่างๆหรือไปกับคุณในที่ต่างๆด้วยนะครับส่วนของเรื่องนะครับตัวเนี้ย ที่เป็นไฮพิเศษของคุณกับเรื่องของก้าวถ้วยของเขานะครับบางทีเนี่ย ฝั่งของคุณเองนะครับอาจจะมีเรื่องของการบริหารเสน่ห์นะครับทำให้ คุณรู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็รู้สึกว่ามีเสน่ห์ไม่ใช่น้อยรู้สึกพราวในตัวเองภาคภูมิใจในตัวเองขณะที่ตัวเขาเองครับคู่ของคุณนะครับเขาก็รู้สึกว่า เหมือนกับเป็นการที่เขาก็พึงพอใจที่คุณเป็นแบบนี้ในขณะที่ตัวเขาเองนะครับถ้าหากคุณมีเรื่องราวข่าวคราวของคนเก่าๆเข้ามาทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยฝั่งตัวเขาเองครับเขาก็จะมีเรื่องของคนที่เขาเป็นคน ที่เขารู้สึก ว่า ชอบนะครับหรือว่าพอใจเนี่ย ให้ เหมือนกับว่าเป็น เรื่องที่เขา ไม่ได้แสดงออกมาให้คุณรับรู้แต่ว่ามันเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงผลักดันในการที่ ทำให้ตัวเขาเนี่ยมีพลังงานในการที่จะ รักษานะครับความโรแมนติกตรงนี้ไว้เหตุที่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะขยายให้ดูนะครับ มันมีเรื่องของการนะครับเอา พลังงานตรงนี้มาขับเคลื่อนนะครับในการเอาชนะบางคนนะครับเขาอาจจะรู้นะครับว่า ตัวคุณเองนะครับ คุณมีชาวราศีสิงห์เนี่ยตัวคุณเองคุณมีเรื่องราวข่าวคราวคนเก่าๆเข้ามาเขาก็เลยอยากจะเอาชนะนะครับทีนี้การอยากเอาชนะเขาจะต้องทำยังไงเขาต้องหาแรงบันดาลใจก่อนครับว่าเขาจะทำยังไงเขาถึงจะชนะคุณได้เขาอาจจะไปสร้างนะครับ ในเรื่องของคนที่เขารู้สึกดีเนี่ยแต่เขาไม่ได้เข้าไปข้องเกี่ยวเนี่ยโดยที่เอาความรู้สึกตรงนั้นน่ะมาใช้กับชาวราศีสิงห์นะครับเพื่อให้มันเกิดบรรยากาศในการที่การสร้างความโรแมนติกเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งพอเขาทำได้สำเร็จเนี่ย มันทำให้ ตัวของชาวราศีสิงห์เองเนี่ย คนชาวราศีสิงห์ที่มีคู่เองเนี่ยคุณมีความสุขกลับมามีความสุขในชีวิตคู่อีกครั้งหนึ่งในขณะที่ตัวเขาเองนะครับเขาก็รู้สึกว่ามัน happy กับการที่เขาได้ทำตรงนี้ให้ครอบครัวแบบกลับมามีความสุขหรือว่าได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับคุณอย่างมีความสุขนะครับเรียกว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการหมางเมินหรือว่าไม่สนใจกันมาก่อนหน้าด้วยสำหรับบางคู่นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีสิงห์ที่มีคู่คุณจะจัดการยังไงกับพลังงานนี้ครับ สถานการณ์นี้จริงๆด้วย The Moon เข้ามาแปลว่าฝั่งตัวคุณอาจจะมีเรื่องราวของคนเก่าเรื่องของคนในอดีตเข้ามานะครับ สิ่งที่ชาวราศีสิงห์นะครับคุณตัดสินใจจะจัดการกับสถานการณ์ในเดือนนี้ตัวคุณเองครับคุณเป็นเหมือนคนที่รอดูสถานการณ์ครับเพราะว่ามีเรื่องของ คนเก่าๆนะครับเข้ามานะครับและสุดท้ายนะครับตัวคุณเองเนี่ยคุณก็เป็นฝ่ายที่ ถึงแม้จะคิดมากนะครับแต่คุณก็ได้ล้อมพลังงานตรงนั้นไว้แล้วก็คือไม่ให้อดีตมากรีดปัจจุบันนะครับเพราะว่าคุณมี Tower ขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่า Tower ตรงนี้ขยายกับ4ดาบนะครับนั่นหมายความว่าคุณตัดนะครับตัดในเรื่องของการที่จะเอาอดีตมากรีดปัจจุบันออกไปนะครับมันถึงทำให้คุณชีวิตคู่ของคุณเนี่ยในช่วงปลายเดือนกลับมา happy ดีมากเลยนะครับทีนี้ตัวของคู่ของคุณล่ะครับเขาจะเป็นยังไงเขาจัดการไงสถานการณ์นี้ เขาต้องเดินหน้านะครับเดินหน้าในความสัมพันธ์นะครับทำให้ความสัมพันธ์มันมีการขับเคลื่อนเกิดขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการที่ตัวความสัมพันธ์เนี่ย ขาดความสมดุลขาดความสมดุลตรงนี้มันทำให้ตัวเขาเองเขารู้สึกโหวงเหวงครับเหมือนเคว้งคว้างนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าทางข้างหน้าเดินต่อไปจะเป็นยังไงคือเขาก็ต้องเสี่ยงดูนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะสามารถนะครับที่จะ ทำให้ใจคุณอยู่กับเขาได้นะครับแต่ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ที่อาจจะมีเรื่องเก่าๆมากระทบนะครับมันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันเริ่มไม่ได้แล้วล่ะนะครับสุดท้ายนะครับอันนี้ผมขยาย5ดาบให้นะครับปกติผมจะเปิดแค่3ใบตรงสรุปนี้นะครับเพราะว่าข้างบนก็ต้องขยายเหมือนกันตรงนี้ก็ต้องขยายเหมือนกันนะครับสรุปสุดท้ายนะครับเขาตัดสินใจนะครับที่จะหาแรงจูงใจครับเพื่อเอามาใช้กับคุณเพื่อที่ความรักนะครับของคุณกับเขากลับมา มีความเป็นความรักที่แบบมันหวานชื่นมันสดชื่นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเขาก็ทำได้สำเร็จนะครับสำหรับในเดือนนี้นะครับทีนี้ ก็สรุปให้ง่ายๆว่า ตัวชาวราศีสิงห์เองนะครับฝั่งคุณนะครับพลังงานนี้ต้องขอพูดไว้ก่อนว่ามันอาจจะสลับพลังงานกันได้เพราะเป็นพลังงานโดยรวมนะครับฝั่งบนเป็นของคุณฝั่งล่างเป็นของคู่ของคุณนะครับแต่มันอาจสลับกันได้สำหรับในบางคู่นะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของทุกคนที่จะตรงได้นะครับอาจจะตรงกับบางท่านเท่านั้นนะครับเพราะเป็นพลังงานโดยรวมคราวนี้สรุปให้นะครับสำหรับบางท่านนะครับอาจจะมีเรื่องของคนในอดีตที่คุณรู้สึกดีกลับมาทำให้จิตใจคุณหวั่นไหวนะครับคุณรู้สึกว่า คุณอยากจะ กลับมานะครับดูแลตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะที่ตัวของคู่ของคุณเนี่ย เขาก็ใช้วิธีนี้ในการที่ หาจังหวะในการดึงคุณกลับมาด้วยการที่ พยายามนะครับพาคุณไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาพยายามชมคุณพยายามที่จะแบบ พาคุณควงไปนั่นมานี่นะครับเรียกว่าพยายามใช้เวลาอยู่กับคุณหรือว่าพยายาม ตามใจคุณในช่วงนี้นะครับแล้วก็หาแรงจูงใจครับเพื่อที่จะดึงความสนใจของคุณกลับมานะครับให้ครอบครัวมันกลับมามีความสุขหรือให้คู่ของคุณกลับมามีความสุขเหมือนเดิมซึ่งเขาก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับตัวคุณเองนะครับคุณก็รู้ว่า เรื่องในอดีตนะครับบางทีมันก็ต้องปล่อยให้ผ่านไปนะครับคุณก็เลยเลือกที่จะมีความสุขกับปัจจุบันมากกว่านะครับเพราะว่าในณปัจจุบันเนี่ยคุณก็มีความสุขอยู่แล้วด้วยไม่ใช่ว่าเป็นปัจจุบันที่ไม่มีความสุขนะครับก็ถือว่าเป็นการที่ หานะครับ ฝั่งของคู่ของคุณหาแรงจูงใจในการที่มาประคับประคองคุณให้กลับเข้ามานะครับไม่ให้เผลอไผลไปกับสิ่งเดิมๆนะครับที่เข้ามา ทำให้จิตใจไขว้เขวนะครับก็พูดไว้อย่างนี้ก็แล้วกันนะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์ครับ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับในช่วงเดือนกันยายน 2566 นี้สถานการณ์ของตัวคุณจะเป็นยังไงครับในเรื่องของความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจน แล้วฝั่งคนที่คุยแบบมีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณล่ะครับ ในเดือนนี้สถานการณ์ทางฝั่งตัวเขาเป็นยังไงครับ มันเหมือนมีพลังงานความคิดถึงเลยเนอะแต่ว่า มันเหมือนกับไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันหรือถ้าอยู่ใกล้กันมันจะต้องใช้ระยะทางนะครับ ในช่วงนะครับเดือนนี้นะครับมันจะมีพลังงานความคิดถึงครับของชาวราศีสิงห์นะครับในการมีสามไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ในฝั่งของคนที่คุณคบแบบอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนตัวเขาเองครับเขาก็อยากมีเวลาให้คุณอยากอยู่ใกล้คุณอยากมีโอกาสอยู่กับคุณนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคุณเองเนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับต้นเดือนนะครับคุณจะหาเวลาเดินทางไปหาเขาเหตุเพราะอะไรเหตุเพราะว่าคุณคิดถึงอยากจะแสดงความรู้สึกดีๆกับเขานะครับอยากจะ ใช้เวลากับเขานะครับในขณะที่ตัวของคนที่คุณคบอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยเขาไม่สะดวกที่จะออกมาเจอคุณสักเท่าไหร่หรือไม่สะดวกที่จะ ได้ติดต่อกับคุณมากนักนะครับ ซึ่งตัวคุณเองคุณจะจัดการในลักษณะของการไปหานะครับพลังงานนี้อาจสลับกันได้นะครับคุณจะจัดการลักษณะของการไปหาตัวของคนที่คุยกับคุณอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนอาจจะรู้สึกว่าไม่คาดคิดนะครับว่าคุณจะมานะครับคุณจะมาเจอเขาคุณจะมาดักหาเขานะครับซึ่ง เหตุการณ์นี้มันทำให้ตัวคุณเองนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณรู้สึกว่า คุณค่อนข้างที่จะ รู้สึกแฮปปี้กับสิ่งที่คุณได้ทำลงไปนะครับในช่วงแรกๆนะครับในช่วงสัปดาห์ที่3ในขณะที่ตัวของเขาเองนะครับ คนที่คุยกับคุณแบบสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยเขาค่อนข้างรู้สึกลำบากใจนะครับเขาไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะบางทีเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณอยู่แค่คนเดียวนะครับซึ่งตัวคุณเองนะครับหลังจากที่คุณเริ่มเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นคุณก็จะเริ่ม ดึงความรู้สึกนะครับของคุณกลับมาอยู่กับตัวเองนะครับในที่ขณะที่ตัวของคนที่คุณคุยอยู่ด้วยแบบสถานะไม่ชัดเจนเขาอาจจะตัดสินใจ ตัดคุณออกไปนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีสิงห์ที่มีสถานะไม่ชัดเจนจะจัดการยังไงกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ครับ จริงๆตัวคุณเองมีความรักมีความหวังดีให้นะครับ ให้กับตัวของคนที่คุณคุยอยู่ด้วยแบบสถานะไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็ ในความเงียบที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่าในเรื่องที่มันจะต้อง ทำใจนะครับ คุณรู้สึกว่าอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับโชคชะตาจะนำพาไปเองนะครับในขณะที่คนที่คุยกับคุณนะครับเขาจะจัดการยังไงความรู้สึกครับ ใจจริงเขาอยากฝืนนะครับเขาอยากไปต่อกับคุณนะครับแต่ว่ามันก็มีเรื่องของ เขาเรียกว่าไงความรู้สึกณปัจจุบันซึ่ง พลังงานในเดือนนี้มันเหมือนมันชัดมากเลยว่า คนที่ชาวราศีสิงห์คุยอยู่ด้วยเนี่ยมีเจ้าของอยู่แล้วนะ ก็อันเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับมันเหมือนกับชาวราศีสิงห์ก็คือแบบถึงแม้ว่ามันจะต้อง ห่างไปเพื่อให้เรื่องเป็นเรื่องของความถูกต้องเนี่ย แต่ว่าคุณเองคุณก็จะยังเฝ้ามองเขาอยู่เสมอนะครับมันเป็นลักษณะนั้นนะครับก็พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะครับอย่างที่บอกอยากรู้เรื่องของตัวเองต้องมาดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะครับแล้วก็พลังงานอาจจะสลับฝั่งกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จะต้องขอลาไปก่อนนะครับท่านใดผ่านมาเจอครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับฝากกดไลค์หรือกดแชร์สำหรับท่านที่กดติดตามแล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะไม่พลาดเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปครั้งต่อๆไปท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะครับผมให้คอนแทคสำหรับติดต่อดูดวงส่วนตัวนะครับไว้ในช่องคำบรรยายด้านล่างนะครับเป็น LINE ID ที่ใช้ติดต่อนะครับแล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจ การทำนายนะครับก็ให้ไว้ทั้งหมดในนั้นแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูแล้วก็ สามารถติดต่อมาสอบถามกันเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์จะต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ